มาค่ะ วันนี้จะพามาตรงซอยนวมินทร์8นะคะ เพราะว่าเป็นตลาดตอนเช้าค่ะ วันนี้เราจะมากินขนมจีน ขนมจีนซอย8นวมินทร์ค่ะ เคยมา2วันที่แล้ว แต่เขา ขายหมดอ่ะ เราก็เลยไม่ได้กินวันนี้มาก็มาสายนิดนึงแต่ยังมีอยู่ค่ะ ร้านขนมจีนซอย8นะคะ นวมินทร์ซอย8ค่ะ ใครอยากลองมาดูได้เลย วันนี้เรามาสายนิดนึงคนก็เลยน้อยแล้วค่ะ ตรงนี้เป็นที่ตักผักเราสามารถตักผักใส่ถุงกลับบ้านได้เลยค่ะ เลือกผักที่อยากกินได้เลยค่ะ ไปเดินตลาดข้างนอกต่อค่ะ แต่ว่าของกินน้อยแล้วนะคะ เพราะว่ามาสายตอนเช้าจะเยอะกว่านี้มากค่ะ ตอนนี้เหลือน้อยแล้วค่ะ ก็เลยไม่ค่อยได้อะไรกลับบ้านเลย ก็จะมีผลไม้ตอนเช้ามีเยอะนะคะทุกคน เราก็ยังไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรกลับไปกินที่บ้านอีกดี ตรงนี้ก็จะเป็นโซน ขายของใช้ขนมบางอย่างแล้วก็เสื้อผ้าค่ะ เสื้อผ้ายังมีเยอะอยู่ค่ะตรงนี้ เดี๋ยวขอเดินไปดูผลไม้ร้านหนึ่งก่อนนะคะ มันจะมีลูกพลับอยู่ เราอยากกินลูกพลับ เดี๋ยวเดินไปดูค่ะ เจอแล้วค่ะ ลูกพลับ สตรอเบอรี่ก็มีนะคะ สตรอเบอรี่นี้กล่องละ 140 ค่ะ ลูกใหญ่เหมือนกันไม่แพงนะคะ เพราะกล่องใหญ่แล้วก็ลูกใหญ่ด้วยค่ะ แต่วันนี้เราอยากกินเป็นลูกพลับ เราก็เลยเลือกลูกพลับมาดีกว่า